ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ป้าต๋อยกับสิพามาขอโชคขอลาภกับปู่หอคำเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่หอคำเป็นปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านมาโดนเนาะค่ะเนาะ มาหาเพิ่นยามใดเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ มื้อนี้ก็เลยมาตามต่อเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดของวันที่ 17 มกราคม 2566 เนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภกับปู่กันเนาะค่ะ ปู่หอคำ ปู่หอคำก็เป็นปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาโดนเนาะค่ะท่านผู้ชม มาหาปู่ยามใดปู่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาโดยตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตั้งใจมาหาปู่อีกเนาะค่ะ มากับทางช่องมาวินชาแนลเนาะค่ะท่านผู้ชม หาปู่มาขอโชคขอลาภไปฝากเอฟซีทางบ้าน มาหาปู่ ปู่ก็บ่เคยให้ผิดหวังเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ ปู่งวดสิมานี่ปู่เพิ่นก็สิให้อีกคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับปู่หอคำ มาขอเลขขอโชคขอลาภไปฝากเอฟซีทางบ้าน ปู่หวังว่าปู่คือสิเมตตาสงสารลูกหลานเนาะค่ะเนาะ จิ้งจกกะฮ้องจอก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 อยู่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ ก็ฝากเอฟซีทุกๆ ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเด้อ เป็นเฮ็ดหยังเว้าหยังผิดหยังถืกก็ขอกราบขอโทษขออภัยเอฟซีทางบ้านทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิพามาขอโชคขอลาภกับเนาะค่ะ ศาลเจ้าปู่หอคำเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ เนาะค่ะ บริวารปู่มาฮอดมาถึงปู่ก็พ่อเป็นพ่อสุมลาวมืดมืดค่ำค่ำเนาะค่ะ นะคะท่านผู้ชมสำหรับปู่หอคำ ไปเนาะค่ะ ไปขอโชคขอลาภแต่ว่าไปต้องไปทำความสะอาดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ขอโชคขอลาภกับปู่เพิ่นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับป้าต๋อยเป็นกำลัง ถ่ายทำอยู่นะครับ สวัสดีครับป้าต๋อยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เนาะกสิภาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภหลังจาก ช่วงหลังปีใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หลังปีใหม่
ผมกับป้าต๋อยบ่ได้ไปถ่ายทำคลิปเลยครับเพอยากนำภารกิจ
แมนค่ะ
เพิ่งมีงานผ่าป่าโรงเรียนเนาะครับท่านผู้ชม หลายอย่างเนาะครับกับไปซอย กับไปฝึกอบรมด้านวิชาการเกษตรผมก็ไปดำเนินงานราชการ
อืม
กะเลยบ่ได้ถ่ายทำคลิป ผมก็คิดฮอด FC อยู่ครับแต่ว่าด้วยภารกิจตรงนั้น จำเป็นก็ต้องไป เอานะครับเดี๋ยวมื้อนี้
ค่ะต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำแล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้กสิพา
ไป
FC พาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภนำ ปู่หอคำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม
ไปครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าปู่หอคำ
เหมือดพอดีเลยบันทิน แล้วค่ะศาล เจ้าปู่หอคำเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะท่านผู้ชมไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่กัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ครับนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้กสิพาท่านผู้ชมมาเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ สักการะบูชา ปู่หอคำนะครับ ปู่หอคำนี่ก็ เพราะว่าหนุ่มอามพอท้องแลเคยมาขอโชคขอลาภ ก็เคยได้นำได้ครับเป็นบางงวดเนาะ เพราะว่า งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดเดือนแรกของปีพ.ศ. 2566 เป็นงวดของวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวมากราบไหว้ขอโชคขอพรนำกันนะครับเด้อท่านผู้ชมเลย
กาแฟ
นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิได้มากราบไหว้ขอโชคลาภ
มืด คำเขามาเรื่อยๆแล้ว
ในการ เสี่ยงโชค เขย่าเซียมซี่แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับขอ โชคลาภน้ำปูกันนะครับไปนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อ ปู่ดอนหอคำมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวินชาแนลพร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเซ้น ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่หอคำ ซึ่งเป็น เดือนแรกของปีพ.ศ. 2566 ก็คือเดือนมกรา มื้อนี้ก็ลูกหลานก็สิมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้ FC ทางบ้านที่กำลังติดตามปู่หอคำอยู่ ว่าปู่ ให้โชคให้ลาภ แล้วก็มีความเมตตากรุณาเป็นผู้มีบุญญาธิการ เป็นผู้มีความเมตตากับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ลูกหลานช่องมาวินชาแนลกับป้าต๋อยคนมีเซ้น เป็นขออาสาเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับ FC ทางบ้านได้ เป็นแนวทาง ซึ่งปู่ สิเป็นผู้ให้โชคลาภให้ FC นำไป เสี่ยงทายเสี่ยงดวง ถ้าปู่สงสารเมตตาถ้าปู่ให้ถือเป็นเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่17มกราคม2566ลูกหลานหรือ FC ทางบ้านก็จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากยากจน ขอปู่โปรดเมตตาสงสาร FC ได้หลายท่านที่กำลังตกระกำลำบากให้หลุดพ้นจากหนี้สินให้หลุดพ้นจากวิกฤต เศรษฐกิจด้านการเงินภายในครอบครัว ขอให้ปู่มีความเมตตา สงสาร โปรดผายลูกหลาน ด้วยเลขท้ายรางวัลที่1 3โตปังๆของงวดวันที่17มกราคม2565ด้วยเถินปู่
66
66ครับท่านผู้ชม วันที่17มกราคม2566ด้วยปู่เด้อสาธุ
จัดมาหนัก
ๆแม่น65สิมาบ่
เออเนาะ
คือหลงเว้าแต่65ดูที
บ่แม่น65สิมาอีหลีบ่ เพราะว่า
เอาเด้อปู่
66ปานใดก็เว้าแต่65แหม
เลขท้ายรางวัลที่1งวดวันที่17มกรานี่ สิมาตัวใดปู่ก็ จัดให้ตรงตามนั้นโลดเพราะว่าปู่เป็นผู้มี ความเมตตา
หูแก้วตาทิพย์
เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์เป็นผู้มีบุญญาธิการ มีอำนาจวาสนามีบารมี มีอิทธิฤทธิ์ในการปกปักรักษาลูกหลานภายในชุมชนให้อยู่ดี มาโดยตลอดมื้อนี้ลูกหลาน ก็เป็นลูกใน บ้านหวานในสวนก็ได้มาเพิงผ้าบารมีของปู่อีกในช่วงขึ้นปีใหม่เป็นเดือนแรกของปีพ.ศ. 2566ก็หวังว่าปู่คง ให้โชคลาภกับลูกหลานไป ฝาก FC เด้อปู่เด้อ
สา ธุ
นะครับท่านผู้ชม ช่วงจังหวะที่รอเลขธูปนี่นะครับ เดี๋ยวก็สิเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชมให้ป้าต๋อยเขย่านะครับเขย่าเซียมซีขอโชคลาภนำปู่หอคำนะครับ อ่ะอธิษฐานไปนำกันนะครับท่านผู้ชมสาธุ
สาธุเด้อปู่ สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาหาปู่อีหลี ที่เพิ่งสุดท้ายก็คือปู่เนี่ยแหละ จับให้ลูกให้หลาน ออกมาเลยสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ เอาออกพร้อมกันสองไม้
นะครับท่านผู้ชม ออกมาพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมสองไม้ เดี๋ยวนะครับ เป็นนี่ครับท่านผู้ชม
ตาบ่ดี
เป็น25นะครับ25นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไม้แรก25ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม25ออกมาพร้อมกันนะครับ2552
คือจังก็เห็นคือจังเป็นคนขาวๆย่างผ่านนี่แวบอันนึง มองหัน คือจังเหยียบกิ่งไม้คอแขกแล้วก็ย่างผ่านแวบ
โอ้ย
ขนคิงลุกเลยท่านผู้ชม
ขนลุกแล้วท่านผู้ชม
เห็นเป็นใส่สุดขาวย่างแวบบันนึงมองหัน
มองเห็นปู่กันมากวะ
ว่าเป็นเสียงอหย่างดังคอแขกวันที่นี่เลี้ยวไปเห็น คือจังใส่สุดขาวย่างแวบย่างไวเลย
เอาปะไทยเผาเขย่า
ตัวใดหลังว่าหัน
25 25
ปู่เอ้ยขันสิให้อีหลีก็ให้โชคให้ลาภอย่ามาเฮ็ดให้เห็นจังซี่ลูกหลาน
ขออีกไม้หนึ่ง
ย้าน
ท่านผู้ชมไม้ที่3 2ครับ เป็น252ครับท่านผู้ชมเลข CMC ขอโชคลาภกับ ปู่หอคำนะครับท่านผู้ชม
25
252นะครับตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็เสนอแนวทาง เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันนะครับ ก็จะไปเบิ่งเลขธูปเพราะว่าธูปใหม่พันเบิดกะเดี๋ยวมาเบิ่งตามจุดต่างๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไปครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ ป้าต๋อยเพิ่นเห็น มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ
อันนี้แม่ท่านผู้ชม
ใส่ชุดขาว
คือจังเสียงเหยียบไม้คอกแคกแล้วก็คือจังคนใส่สูทขาวยางแวบยางไวเลย เนี่ย
นะครับท่านผู้ชม
ยางผ่านไปนี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นเต็มๆเลยสองตาเลยท่านผู้ชม เนี่ย คือจังยางผ่านไปนี่แวบเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย ได้ยินเสียงเหยียบไม้แขกแล้วก็คือจังยางผ่านแวบเลย
เดี๋ยวมาดูเลขธูปก่อนครับ
ยางไวเลย
นี่ครับตะเว้นพึ่งตกดิน บองใดๆเนี่ยครับ
เห็นอีหลีเลยค่ะท่านผู้ชม น่ะขนคิงลุกขนหัวกับลุกเลย
เอ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยกันก่อนครับเลขธูปล่มป้าต๋อย
หืม
เลขธูปล่ม
ล่มบ่ เอาเบิ้ง
แต่ว่าเห็
ก่อนเบิ้งก่อน
นเป็น3 3โอ้ยมัน 613
เป็น6เป็น 1 3
613เห็นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เลขธูป613นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ครับนี่ผมเดี๋ยวไปเห็นถ้วยแก้วเดี๋ยวให้ป้าต๋อยเบิ้งเลขธูปก่อนครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเห็นถ้วยแก้ว
นี่ครับ
ค่ะเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปล่ม613ค่ะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ613ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ โอ้ยสั่น <laughs> เพราะว่าเห็นอีหยังเห็นกับตาเลยค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เห็นแวบๆ
เดี๋ยวดูเลขถ้วยแก้วตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น5แล้วก็มา9เป็น8เป็น598นะครับท่านผู้ชม598แต่ตรงนี้เป็นคือเลขหนึ่งป่ะครับท่านผู้ชมตัวนี้ แต่ผมเห็นตรงนี้เป็น598นะครับท่านผู้ชม598 5 9แล้วก็8ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
598
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม โอ้ยยังสั่นเลยปะต่อย
สั่นแล้วเนาะ นี่
นะครับ
เอาแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับกอกยาปูแล้วกอกสูบยากอกง่ายครับท่านผู้ชม ปูหอคำ
นะคะท่านผู้ชม598 598ค่ะท่านผู้ชม ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
ตามนั้นนะครับ
สั่นเด้อเนี่ย
เดี๋ยว
ไปฝ่าวเบิงฝ่าวเมียเถอะ
ก็จะได้กราบล่านะครับ ซ้ำนี่ละปะต่อย
เนาะ เพราะว่ามันเห็นอีหยังจะๆเลยเด้อว่างั้น
จะได้กราบล่าปูไปแล้ว นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้กราบลาปู่หอคำไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคดีตลอดปี 2566 เด้อครับ ขอให้โชคดีปังๆ ร่ำรวยกันสุผู้สุคน เดินทางไกลๆ ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมาวินแชนแนลครับ ป้าต๋อยคนมีเส้นนำนี้เด้อครับ
ค่ะ
มือใหม่ยังบ่ทันเก่ง คำเว้าคำจาก็ยังบ่ทันเก่ง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ตักเตือน ชี้แนะชี้นำ
ติชมได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ติชมชี้แนะได้นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ เอาตามนั้นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ